ขายประกัน ต้องยิงแอดแบบไหนถึงจะได้ประสิทธิภาพมากที่สุด วันนี้นะครับมาฟังกันนะครับ ผมจะ ไม่ได้พูดถึงว่าจะต้องยิงแอดคลิกตรงไหนอะไรไงนะครับ แต่ผมจะพูดถึงว่า เราจะวางแผนการตลาดบวกกับการยิงแอดของเราอย่างไร นะครับมาดูกันนะครับ สำหรับนะครับการ ยิงแอดนะครับ แบบขายประกันนะครับ ผมพูดได้เลยนะ มันเป็นอะไรที่ โคตรยากนะครับ ใครได้ลูกค้าจากการขายประกันด้วยการยิงแอดนี่ โคตรนับถือเลยนะครับ เพราะอะไรเดี๋ยวไปฟังกันนะครับ โอเค ก่อนอื่นนะครับ ผมจะต้องบอกข้อเท็จจริงนะครับ การขายประกันออนไลน์นะครับ ตัวผมเองนะครับ ขายประกันชีวิตนะครับของ FWD นะครับ ซึ่งสินค้าผลิตภัณฑ์เขาดีมากเลยนะครับ ก็มีตัวแทนเยอะแยะมากมายเหมือนกันนะครับ คราวนี้จากประสบการณ์ก็จะมาแบ่งปันให้กับทุกคนนะครับ ที่ กำลังสนใจนะครับ ที่ขายประกันหรือขายประกันอยู่แต่ด้วยวิธีอะไรใด ๆ ก็ตามนะครับ ข้อแรกนะครับ การขายประกันทุกอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นประกันรถประกันบ้านอะไรก็แล้วแต่นะครับ สิ่งสำคัญที่สุดนะครับ มันไม่ใช่การยิงแอด นะครับ การยิงแอดไม่ใช่สิ่งสำคัญที่สุดนะครับ แล้วก็ไม่ใช่การตลาดด้วยครับ แต่สิ่งสำคัญที่สุดก็คือความน่าเชื่อถือของคุณนะครับ สำหรับคนที่ ทำการขายประกันนะครับ ด้วยวิธีการตลาดแบบออนไลน์นะครับ จะมีอีกข้อหนึ่งก็คือการโต้ตอบแชทกับลูกค้าเนี่ยนะครับสำคัญที่สุด บางคนนะครับ มันยิงไปนะครับ ไม่เจอผีก็จริงครับ แต่เป็นคนนะครับ พอพิมพ์ไปสักพักก็ไม่อ่านก็มีนะครับ พิมพ์ไปสักพักไม่เข้าใจก็มีนะครับ ซึ่งมันเป็นอะไรที่ มันยากมากๆนะครับ ที่จะสื่อสารได้แต่ละคนนะครับ ดังนั้นตรงนี้จะต้องไป upskill ให้เพิ่มขึ้นนะครับ ส่วนความน่าเชื่อถือนะครับ ถ้าเป็นการ ทำเพจทำ TikTok อะไรต่างๆ ก็พยายามอัปเดตนะครับ ให้มี สักระยะหนึ่งนะครับ แล้วคุณค่อยมายิงแอด อันที่2นะครับ การขายประกันออนไลน์นะครับ อันนี้พูดถึงออนไลน์แล้วนะ มันมีขายทั้งแบบสร้างตัวตน นะครับ และนิยมที่สุด ก็คือการยิงแอด นะครับ ซึ่งมีข้อดีข้อเสีย ที่ต่างกันนะครับ การสร้างตัวตนนะครับ เดี๋ยวนี้หลายคนนะครับ ก็จะไปทางTikTok ทาง Reels นะครับ ที่กำลังฮิตนะครับ แล้วก็ ยิงแอดขายประกัน นะครับ ซึ่งข้อดีข้อเสียนะครับ มันก็ มีเหมือนกันนะครับ การสร้างตัวตนเนี่ย มันเหมือนเรา ปลูกต้นทุเรียนครับทุกคน แต่การ ยิงแอดมันเหมือนเราเพาะถั่วงอกนึกออกไหมครับ ในทางที่ดีเนี่ยมันควรจะไปขนานกันนะครับ เมื่อต้นทุเรียนเติบโตปุ๊บ เราก็ไม่จำเป็นที่ต้องไปเพาะถั่วงอกบ่อย ก็คือไม่จำเป็นต้องไปยิงแอดบ่อย ถ้าเราเป็นที่รู้จักของ ทุกคนแล้วนะครับ แต่ถ้าเราจะเอาสร้างตัวตนตั้งแต่ต้นแล้วไม่ยิงแอดเลย ไม่ทำการตลาดอื่นเลย มันได้นะครับ แต่ว่ามันจะช้ามากนะครับ แล้ว รายได้ของเราก็จะน้อยด้วยนะครับ ดังนั้นการที่มันสัมพันธ์ควบคู่กันนะมันถือว่าเป็นสิ่งที่ดีมากเลยนะครับ คราวนี้หากจะยิงแอด นะครับ ก็จะต้องรู้อยู่2อย่างด้วยกันนะครับ อย่างที่1นะครับก็คือการตลาดเพื่อการวางฟันเนลนะครับ สำหรับการยิงแอดนะครับ หลายคนอาจจะไม่รู้นะครับว่าฟันเนลเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังนะครับ อย่างที่2นะครับ เพจของคุณนะครับ ควรจะต้องมีการสร้างตัวตนบวกกับอัปเดตเพจมาแล้วระยะหนึ่งนะครับ คนที่เขาทักเข้ามานะครับ เขาทักมาก็จริงนะครับ แต่เขาก็จะมากดดูโปรไฟล์เราเพจเรานะว่าเป็นยังไงบ้างมีลูกค้ามีตัวตนมีจริงไหม นะครับ ซึ่งถ้าเพจเรานะครับ มันดูแล้วมันไม่ค่อยมีความน่าเชื่อถือนะครับ ต่อให้นะครับ เราพิมพ์แบบพูดแบบน้ำไหลไฟดับเลย เขาก็ไม่ซื้อครับ เพราะว่า มันไม่มีความน่าเชื่อถือและประกันเนี่ยมันซื้อแล้วมันต้องระยะยาวครับทุกคน มันไม่ใช่ สินค้าซื้อแล้วใช้แล้วจบเลยนะครับ มันซื้อระยะยาวดังนั้นต้องซื้อคนที่มั่นใจนะครับ ผมเคยเจอนะครับ ก็หลายคนก็เอาเพจมาให้ผมดูนะครับ ซึ่งผลก็คือ เราโพสต์แต่คอนเทนต์ที่มันเป็นประโยชน์แต่ทุกคน เป็นคอนเทนต์ที่เป็นประโยชน์ แต่เราไม่ได้เสนอตัวตนของเราเลย จะซื้อประกัน ไอคนทำประกันหน้ายังไงยังไม่รู้เลย นะครับ ดังนั้นนะครับ ถ้าจะยิงแอดนะครับ ไปทำ2อย่างนี้ให้ดีก่อนนะครับ อัปเดตเพจสักเดือนหนึ่งก่อนก็ได้นะครับ ให้เพจรันนะครับ พยายามนะครับ นี่เป็นเทคนิคนะครับ พยายามเอารีวิวนะครับ พยายามเอาตัวตนใส่ให้มากๆ พอกับเกร็ดความรู้นะครับ และถ้าทำรีวิวได้ก็ดีนะครับ มันทำควบคู่กันไปนะครับ อย่างที่ผมบอกเนาะ เพาะถั่วงอกด้วย แล้วก็ปลูกทุเรียนไปด้วยนะครับ มันจะได้เติบโตคู่กันเนาะ คราวนี้ ผมจะต้องพูดถึง funnel ก่อนนะครับว่า funnel ของการตลาดนะครับ มันก็จะเปรียบเสมือนกรวยนะทุกคนนี่นะกรวยนะ การยิงแอดในระยะแรกเราจะต้องยิงแบบ core audience หรือเราใส่กลุ่มเป้าหมายนั่นแหละนะครับเราเรียกว่า core audience นะครับยิงหาคนทั่วไปเลย คนที่มีโอกาสซื้อคนที่มีโอกาสสนใจนะครับ จากนั้นพอเรายิงปุ๊บเขาก็จะทำอะไรครับ ไลค์เม้นแชร์ดูวิดีโอ นะครับ หรือทัก inbox เข้ามานะครับสอบถามรายละเอียด ถ้าเป็นสินค้า สมมุติ ปากกาก็แล้วกันนะครับ สมมุติปากกานะครับ ก็อาจจะสั่งซื้อได้เลยนะครับ แต่ถ้าเป็นประกันเนี่ย มันน้อยมากเลยนะครับที่จะ ทักแล้วซื้อเลยอย่างเงี้ยถ้าใครทักทำทักแล้วซื้อเลยได้แสดงว่า ต้องครบเครื่องจริงต้องเป็นคนที่พูดเก่งตอบเก่ง เพจน่าเชื่อถือ นะครับ แต่จากประสบการณ์ของผมเองนะครับ มันน้อยมากนะครับดังนั้นนะครับ เราจะยิงแต่แบบนี้มันจะเสียประโยชน์เปล่านะครับ Facebook นะครับเขามีกลุ่มเป้าหมายอยู่3ลักษณะด้วยกันนะครับ1ก็คือ Core Audience นะครับ2คือการ retarget retarget คือยิงหาคนตั้งแต่กลุ่มที่2 3 4 ที่เคย2กับ3นะครับที่เคยทักกับเรามานะครับรวม4ด้วยนะครับที่เคยทักเคยเม้นไลค์แชร์ inbox ต่างๆนะครับ เราสามารถยิงหาคนกลุ่มนี้ได้นะมันเหมือนการคัดกรองอะทุกคน เอาง่ายๆอ่ะมันเหมือนการ ทุกคนกำลัง โรยแป้งอ่ะเหมือนกำลัง ทำให้ ความละเอียดมันเพิ่มมากขึ้น นะครับ เมื่อเรายิง retarget ไปหาคนกลุ่มนี้คนกลุ่มนี้ก็จะมีโอกาสซื้อมากขึ้นนะครับ โอเคนะ คราวนี้เทคนิคการยิงแอดนะครับ เราจะต้องยิงแอดด้วย1 core audience ก่อนนะครับ เพื่อหาคนภายนอกมากดดูโพสต์ไลค์เม้นแชร์ให้ได้ก่อน นะครับ หรือทักเข้ามาถามนะครับแต่อาจจะยังไม่ซื้อนะครับเพราะอย่างที่ผมบอกนะฮะว่า ประกันนะครับมันมีโอกาสที่ทักแล้วซื้อเนี่ยน้อยน้อยมากเลยนะครับ ดังนั้นนะครับคือต้องทำให้ลูกค้าเห็นโพสต์บ่อยๆนะครับ โดยจะต้องมาวาง step ในการยิง retarget นะครับ ลูกค้านะครับที่เคยดูเคยไลค์เคยเม้นเคยแชร์เราอีกทีนะครับ ซึ่งวันนี้เดี๋ยวผมจะมีตัวอย่างนะครับ โอเค คราวนี้ ผมพูดถึง core audience ก่อนนะครับ ก็คือยิงแบบใส่กลุ่มเป้าหมายนะครับ ลองไปดูนะครับ ผมได้สอนนะครับ เทคนิคการไปดู คนขายประกันคนอื่นเขายิงแอดเขาใช้กลุ่มเป้าหมายอะไรนะครับ 95% นะครับ เหมือนกันหมดนะครับ ประกันชีวิต นะครับ กรมธรรม์ประกันชีวิต คือเหมือนกันเยอะมากนะครับทุกคน ใครก็ยิงกลุ่มนี้ ใครก็ยิงกลุ่มนี้ ผลที่ตามมาคือแอดโคตรแพงครับ แอดแพงสุดๆเลยนะครับ เพราะว่าอะไรครับ คนขายประกัน 1,000 คนนะครับ โดน คนไม่รู้เท่าไหร่นะครับ โดน ลุมไปยิงกลุ่มเป้าหมายแบบนี้หมดนะครับ ทั้งที่เนี่ย demand supply ก็ดีนะครับ หรือความต้องการลูกค้าอย่างอื่นก็ดีนะครับ มันต้องการไม่ได้มากนะครับ แล้วมันไม่ได้วิเคราะห์กลุ่มเป้าหมายอย่างแท้จริง นะครับ พอไม่ได้วิเคราะห์กลุ่มเป้าหมายนะครับ ยิงประกัน ก็จะขายประกันก็จะยิงแต่คนสนใจประกัน มันจะทำให้นะครับ มันเหมือนหมามาแย่งกินอาหารอะอาหารมันมีนิดเดียวอะแล้วหมาลุมอะนะครับ คือแอดแพงนะครับ แล้วพังด้วยนะครับ คราวนี้นะครับ ปัญหาต่อมาก็คือ demand supply นะครับ demand supply เป็นกลไกทางการตลาดที่เราจะ ไม่ควบคุมมันไม่ได้แล้วกันนะครับ ซึ่ง เราไม่รู้แหละว่า demand supply มีเท่าไหร่นะครับ แต่ สิ่งที่เราจะทำได้นะครับ มีอยู่ 2 อย่างด้วยกันนะครับ 1 ก็คือการ พัฒนาภาพลักษณ์เพจของคุณให้ดีนะครับ 2 นะครับคือการตอบลูกค้านะครับ ซึ่งวิธีการตอบลูกค้านี่ผมก็ ไม่สามารถที่จะไปแนะนำอะไรได้ 100% เพราะว่า ลูกค้าแต่ละคนมันไม่เหมือนกันนะครับ บางคนเนี่ยพูดยังไงก็ไม่เข้าใจนะครับ โทรอธิบายก็เดี๋ยวเขาดูก่อนอย่างเงี้ย มันมีหลายปัจจัยเรื่องเงินด้วย นะ เพราะเราขายประกันน่ะ เราขายให้กับคนที่มีเงินนะครับ คนไม่มีเงินไม่ทำไม่ได้นะครับ คราวนี้นะครับ ถ้าเราพัฒนาด้วย2อย่างเนี่ย มันจะทำให้สมมติว่า เราสามารถไปแบ่ง การตลาด ส่วนแบ่งการตลาดได้ คนสนใจ100อาจจะมาหาเรา10 20 อะไรอย่างเงี้ยนะครับ เพราะว่าภาพลักษณ์เราดี การตอบลูกค้าเราดีนะครับ มันก็จะช่วยได้นิดนึงเนาะ คราวนี้นะครับ step ในการ retarget นะครับ step ในการ retarget นะครับ อันนี้นะครับผมขายของนิดนึงเนาะตอนนี้ผมกำลังทำนะครับ อีบุ๊กนะครับเสร็จแล้วนะครับ หนังสือแก้ปัญหาแอดแพงนะครับ ซึ่ง ใครที่สนใจนะครับ ก็ทักเข้ามาในไลน์ได้นะครับ ก็เล่มละ 299 นะครับ ก็คือคุณจะรู้ทุกอย่างเลยว่า แอดมันแพงเพราะอะไร แล้วจะแก้ยังไง ดูยังไงว่าผีไม่ผีนะครับ ตอนเล่มเดียวจบนะครับ คราวนี้ step retarget ผมยกตัวอย่างว่าผมขายหนังสืออีบุ๊กนะครับ การ retarget หมายความว่าเราไม่ได้ยิงหาคนข้างนอกแล้วนะครับ เรายิงหาคนที่อยู่ในกลวยเรานะครับ คราวนี้ความสนใจของคนเรานะครับ มันไม่เกิน 7 วันอยู่ละนะครับ มันไม่เกิน 7 วันอยู่ละนะครับ ยิ่งถ้าเป็นสินค้าแบบเนี้ย คุณคิดว่าคนจะสนใจกี่วันนะครับ ถ้าประกันเนี่ยอาจจะยาวหน่อยนะ15 วันอาจจะได้นะครับ แต่ถ้าสินค้าแบบเนี้ยมันก็ 3 วันอะเต็มที่นะครับ ดังนั้นนะครับ เราจะต้องวาง step retarget ให้ดีๆ อันนี้ผมยกตัวอย่างนะครับ สนใจ 3 วันนะครับ โพสต์แรกผมยิงวิดีโอเกี่ยวกับกองสินค้าเลยจากการอ่านอีบุ๊กเล่มนี้นะครับ เพื่อที่จะโชว์ยอดว่าเฮ้ยอ่านแล้วแก้ปัญหาได้อย่างนี้นะครับ จริงๆแล้วแก้ได้จริงนะครับ 2นะครับ สนใจภายใน 7 วันอ่ะผมจะโพสต์ ยิงคลิปวิดีโอการอธิบายการแก้ปัญหาแอดแพงแบบเข้าใจง่าย นะครับ แล้วผมก็โพสต์อีกว่า โพสต์ยิงโปรโมชั่นของแถมจากการซื้อหนังสือ พอคนสนใจ 3 วันปุ๊บนะครับ เขาก็จะดูวิดีโอแรก ถ้าวิดีโอแรกปุ๊บเขายังไม่สนใจนะครับ เขาพอมาเขามาวันที่ 4 เขาก็จะเจอวิดีโอตัวที่ 2 นะครับ ก็คือการอธิบายแก้ไขปัญหาแอดแพงนะครับ พอ 7 วันปุ๊บเขายังไม่สนใจนะครับ เขาจะเจอวิดีโอตัวที่ 3 ซึ่งถ้าเขาเจอวิดีโอตัวที่ 3 แล้วเขาไปกดไลค์เม้นแชร์สักอย่างหนึ่งนะครับ ข้อดีคืออะไรรู้ไหม มันจะวนนะครับ มาวันที่ 3 ใหม่นะครับ มันจะวน loop อย่างนี้แหละนะครับ วนอย่างนี้แหละนะครับ จนเขาเรียกว่าหลอกหลอนก็แล้วกันเนาะ จนไม่ซื้อก็ต้องไม่ดูเลยไปประมาณ 7-8 วันอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งหลายๆคนนะครับจะไม่ค่อยใช้การยิงแอดแบบ retarget นะครับ ในอีบุ๊กเล่มนี้ก็สอนเหมือนกันนะครับ ก็ ไปดูอันถัดไปนะครับ การยิงแอด นะครับ ยิงแอดทั้งทีเราต้องเอาให้ครบ นะครับ เรายิง Core Audience นะครับ ผมแนะนำนิดนึง Core Audience นะครับ เราจะต้องวิเคราะห์ กลุ่มเป้าหมายให้ชัดเจนนะครับ ลูกค้าที่จะมีโอกาสซื้อของเราเป็นใคร หน้าตาเขาเป็นยังไง เขาใช้ผลิตภัณฑ์อะไรบ้าง เสื้อผ้าเขาใส่แบรนด์ไหน การใช้ชีวิตเขาเป็นยังไง ใครที่ สามารถวิเคราะห์แบบนี้ได้นะครับ จะทำให้ แอดของเรานะครับ ไม่ได้ไปวิ่งชนแข่งกับคู่แข่ง นะครับ แล้วทำให้แอดเราถูกนะครับ คนสนใจเขาก็จะทักมาสอบถามนะครับ แล้วหลังจากนั้นนะครับ ซื้อไม่ซื้อไม่เป็นไร แล้วก็ retarget ต่อนะครับ retarget ประมาณ 3 ครั้งนะครับ ถ้าให้แนะนำนะครับ ซ้ำไปซ้ำมาวนเลยนะครับทุกคน พอมาระยะหนึ่งแล้วนะครับ ข้อดีก็คือว่า Facebook มันจะเก็บข้อมูลคล้ายๆ Pixel ที่อยู่ใน sale page นะครับ เราสามารถนำข้อมูลเหล่านั้นนะครับ มาสร้างนะครับกลุ่มเป้าหมายนะครับ อีกกลุ่มหนึ่งเราเรียกว่า Look Alike นะครับ ตัว Look Alike ตัวนี้จะเป็นสารตั้งต้นนะครับ ในการหาคนใหม่แต่คล้ายคนเก่านึกออกไหมครับ เหมือนฝาแฝดอารมณ์ประมาณนั้นนะคือมีความสนใจคล้ายคลึงกัน นะครับ ซึ่งผลก็คือพอมีความสนใจคล้ายกันปุ๊บ ก็มีคนทักเข้ามาเยอะ แล้วค่า ad ก็จะถูก ไอตอนนี้แหละค่า ad มันถึงจะถูกครับทุกคน ถ้าเรายังไม่ผ่านด่านที่1 Core Audience ด่านที่2 retarget ค่า ad มันก็จะเจอโอกาสที่แพงครับ และที่สำคัญนะครับ บางคนนะครับไปหลงกับดักนะครับ บอกว่าข้อความละ 5 บาท 6 บาทนะครับผมบอกเลยนะครับว่า คุณเจอกับดักแบบร้ายแรงที่สุดนะครับ เพราะว่าข้อความ 5 บาท 6 บาทนะครับ มันไม่ได้บอกว่า เขาทักแล้วซื้อนะครับ มันแค่คนทักเฉยๆ บางคนนะครับ เจอข้อความละ 2 บาทหลงดีใจนะครับ แต่หารู้ไหมนะครับ ผีทั้งนั้นนะครับ ดังนั้นนะครับ การยิงเนี่ยเราไม่ต้องไป fix ที่ ข้อความละกี่บาท แต่เราทำให้ step มันครบนะครับ แล้วเราจะได้ลูกค้านะครับ เราจะได้กลุ่มเป้าหมายของเราที่แท้จริง นะครับ การทำ retarget นะครับ ผมได้ทำคลิปสอนไว้แล้วนะครับ ก็ไปดูได้นะครับ โอเคนะครับสำหรับ คลิปนี้นะครับ ก็คิดว่าเพื่อนๆก็น่าจะได้รับ แนวทางเนาะ วันนี้ผมอาจจะไม่ได้ยิงให้ดูนะครับ แต่ว่าผมให้แนวทางว่าการยิงแอดขายประกันอ่ะ มันจะยิงแต่หากลุ่มเป้าหมายอย่างเดียวไม่ได้นะครับ เราต้อง retarget ด้วย เราต้องใช้ lookalike ด้วย มันจะได้ครบสูตรเอาง่ายๆนะครับ แต่อันนี้คือเราใช้แต่ core audience นะ คนส่วนใหญ่นะครับ มันทำให้ 1 แอดแพงนะครับ 2 คือประสิทธิภาพมันไม่เต็ม AI ทำงานไม่เต็มที่นะครับ ก็หวังว่าทุกคนจะได้รับความรู้นะครับ ใครที่สนใจนะครับ e-book นะครับ แก้ปัญหาค่าแอดนะครับ ราคาเพียง 299 บาทนะครับ แล้วก็รับคำแนะนำจากผม ถามอะไรตอบหมดนะครับ ก็สนใจทักเข้ามานะครับ ขอบคุณครับ